HehaaTV แกล้งจีบเมย์กันทั้งช่อง เรามาดูกันว่าลีลาคารมการจีบผู้หญิงของผู้ชายใน HehaaTV จะเป็นอย่างไร
มันน่าน้อยใจนะเว้ยแบบว่าอะไรก็เตรียมพัดเตรียมพัดอะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆอะ กูชอบมึงนะเว้ยจริงๆ
เธอได้ยินไหม เสียงข้างในหัวใจ
สวัสดีครับ พวกเรา HehaaTV ถามว่าทำไมวันนี้พวกเราถึงเสียงเบากันน่ะเหรอ เพราะเราจะมาแกล้งเมย์กันนั่นเอง ซึ่งการแกล้งของพวกเราในวันนี้ก็คือ เราอ่ะจะให้คนลงไปจีบไอ้เมย์โดยที่เราจะให้ไอ้คนที่ลงไปอ่ะมีโทรศัพท์เซลฟังแล้วโทรกับเรา แล้วเราก็จะเปิดโฟนไว้ แล้วเราจะสั่งมันให้มันพูดอะไรให้มันทำอะไร
พูดเองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวเราจะเป็นคนสั่งเองหรือว่าหรือว่าหรือว่าอะไรที่พูดเองได้ก็พูดเลย
อ๋ออะไรแบบ dead air ก็เดี๋ยวมีคนพูดให้
เอออะไรเด็ดเออนั่นแหละไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าคนแรกใครไอซีฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าซีเป็นยังไง เอาไมค์ใกล้ๆปากหน่อยเวลาพูดอ่ะ โอ้โหเหม็นจันนี่เลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอเค
ถ้ามึงเข้าหาเมย์เมื่อไหร่เดี๋ยวกูถอยให้สิเดี๋ยวกูถอยให้สิ
เฮ้ย
จีบอยู่นะ
แต่ว่าจีบอยู่
อะไรเพื่อนอะไรนะเฮ้ยมันบอกมันบอกมีปัญหาอะไรนะเนี่ยสี่นาทีเนี่ยกูยังไม่เห็นมึงได้ส้นตีนเลย
ได้ยินยัง ผมพร้อมแล้วนะพี่นิว พี่นิว โอเคโอเคโอเค มามาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวผมหา GoPro ก่อน ตอนนี้กูกำลังเดินไป อยู่ในระยะสองเมตร
จะมี GoPro
นั่งอะไรตรงนี้อ่ะ
รอถ่ายอะไรน่ะ
เขาให้มึงเต้น TikTok แล้ว มึงได้เป็นครูบาแน่
แล้วมึงแล้วซีซีมึงเล่นมุกไปครูบาครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้มึง
เขาอาจจะให้เป็นแบบครูบานะไม่ใช่แบบครูบาครูบาอาจารย์ลงมา มึงส่องกระจกอะไร มึงถามกระจกวิเศษเหรอ ฉัน
ไม่ต้องถามค่ะกูสวยอยู่แล้ว
อ๋อ
ซีมึงบอกไปไม่ต้องถามกระจกวิเศษหรอกถามกูดีกว่าว่าน่ารักไหมเพราะกูจะตอบอะไร
ไม่ต้องถามกระจกวิเศษหรอกถามกูดีกว่า
ถามว่า
มึงบอกว่าไม่ต้องส่องกระจกหรอกว่าน่ารักบอกว่าน่ารักอยู่แล้ว
จะมาถามมึงเนี่ยมึงดู
เฮ้ยกูเฟี้ยวเว้ยกูรู้
รู้อ่ะ
เออกูรู้ทุกอย่างเลยแบบจินตนาการอ่ะ
รู้เลย
กูสองร้อยคิว
มึงบอกไปเดี๋ยวนี้มึงน่ารักขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวนี้มึงน่ารักขึ้นเลยเนี่ย
ไม่มึงมาแปลกแล้วเนี่ย มึงพูดจาดีแล้วเนี่ย
เอ้าอ่าน่ารักก็ได้อ่าโอนมาโอนมาเปิดสแกนแบบ
กดสแกนแป๊บ
มึงบอกไม่ต้องเปิด แอปโอนหรอกเปิดใจให้ก็พอไป
เธอได้ยินไหม เสียงข้างในหัวใจ
ไม่ต้องเปิดแอปหรอกเปิดใจให้พอ
บ้าเปล่า
เฮ้ย นี่เหรอวะ
ถึงเราจะไม่มีตังค์เลี้ยงเธอแต่เธอก็มีตังค์เลี้ยงเราได้นะ
ไม่อันนี้ไม่มียัก
เขาจะเลิกกองกี่โมงอะ พี่โนเขาบอกว่าเลิกกองกี่โมง
พี่นิวยังไม่มาถ่ายกูเลย เกลียดกูไปตามแล้วกูเหนื่อยมากนะ
ไหนก็พักหลักก็บอก
君の虜になってしまえばきっとเชียบ
ไอซีบอกไปให้ไปส่งมาเราวันนี้เดี๋ยวขับรถไปส่ง
แล้วมึงให้ป้อนลุงไปส่งเหรอ
เออมั้งไม่รู้อ่ะกูลงไหนก็ได้
เดี๋ยวกูไปส่งเอาปะล่ะเดี๋ยวกู
เอารถมาลอง
เอามา
กูไม่โดนสิบล้อกินไปก่อน
กูกูไม่ไม่ใช้รถก็ได้กูใช้เครื่องบินเลยเออเดี๋ยวกูบินจากสนาม เออ
ไปเรื่อยอ่ะมึงมึงแบบมึงไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวกูไปแล้วมีอะไรอ่ะก็ปรึกษากูได้ตลอดนะ
กูเป็นห่วง
กูเป็นห่วง
มึงมาว่ากระจกมาส่องหน้าตัวเองอะเดี๋ยวกูไปอะไร เออไป มีอะไรให้ปรึกษาตลอด กูเป็นห่วง นี่ เนี่ยโคตรเท่ เฮียเหมือนเหมือนพระเอกลิเกเลยว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ผิดที่ฉันได้เจอไหม
ต่อไปเป็นในบอลเดี๋ยวเราจะให้บอลไอบอลใช้แผน ต้องแกะหนมไหม
แกะไว้ถือไปเลยถ้าถือไปแบบไม่เปิดเขาจะรู้ว่าเราจะไปจีบเขา
นี่หลักการดีชั้นเชิงการดีมีชั้นเชิง
พี่เมย์ทำอะไรอ่ะ พี่เมย์ทำอะไรอ่ะ โทรศัพท์เหรอ พี่เมย์ไม่กลับบ้านเหรอเขาจะกลับบ้านกันหมดแล้วนะ
มึงบ้าหรือเปล่าเขายังถ่ายไม่ใช่หรอ
ไม่เขาไม่ถ่ายเขาจะกลับแล้ว
เขาจะถ่ายอยู่ไม่ใช่หรอ
อืมน่าจะสักพักเขาน่าจะแบบคลิปอื่นอยู่
บอลบอกไปกินหนมไหม
ซื้อปืน
เออ
ซื้อปืนทำอะไรวะ
น่าจะถ่ายคลิป
บอกให้ถ่ายว่ารีวิวแต่งหน้าเลย
หรอ ไม่ พี่พี่เมย์กินขนมเปล่า
มึงเห็นกูอ้วนขนาดนี้กูก็กินนะสิไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่อ่ะมา ให้ป้อนให้ป้อนอ่ะป้อนป้อนป้อน
โอ้
จะเป่าคาถามหาระรวย
อร่อยนะแต่พี่เมย์กินใจอร่อยกว่า
ป้อนเลยป้อนเลยบอลบอลป้อนเลย
บอล
อะไร กินได้นะอร่อยนะ
บอลมันเป็นไรอ่ะ
ฮะ ไม่ก็
แบบนี้เลยพี่อย่างเงี้ย
ไม่ปกติอยู่แล้วไงวันนี้ก็แค่แบบ
แม่งไม่ฟังกูเลย
รู้สึกตื่นเต้นอยากทำอะไรแบบกระปี้กระเป๋า
มันยัดยัดขนมเข้าปากเลยยัดขนมเข้าปากเลยบอกว่าป้อนป้อน
นั่งก่อนนะ
อ่ะนั่งได้นะ
นั่งดิกูให้นั่ง
วันนี้รู้สึกก็อยาก
เอ้ยเมื่อกี้ทำอะไรเลยทำคลิปมา
ทำไมนะ
ทำคลิปอย่างเงี้ย
นี่ส่งน้องกูไปไหนเนี่ย
มันบ้าหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ก็ไม่ได้บ้านะปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแค่ปกติไม่ไม่เปิดเผย
อ๋อเหรอ
ปกติไม่เปิดเผยไงพี่เมย์คนเดียวเท่านั้น
เท่านั้นด้วย
แน่นอน
อย่าทำแบบนี้กูขนลุก
พี่เมย์ไม่ต้องขนลุก ปกติแบบนี้อยู่แล้วไง
ไม่เห็นกูไม่เคยเห็นมึงเป็นอย่างนี้บอล
ปกติเขินอายไงแต่วันนี้รู้สึกอยากเปิดเผยเฉย
เปิดเผยว่า
ปกตินิสัยจริงเป็นแบบนี้ไง
นิสัยเป็นอย่างนี้
พี่เมย์คนเดียวเท่านั้นอ่ะ
มึงหยุดพูดคำนี้ก่อนแป๊บนึง
เพราะว่าอะไรหรอ
มึงหยุดพูดกันกูขนลุก
ขับรถไม่เป็นอ่ะแต่ว่าพาขึ้น บี ที เอส ได้นะ
ใช่หรอ
อืม
พาขึ้น บี ที เอส ได้ด้วย
พาขึ้นเป็นได้แท็กซี่รถเมล์ได้หมดเลยรถเมล์แอร์ด้วย
รถเมล์แอร์ด้วย
แปดบาทไม่ได้เจอเกิน
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันก็ได้อยากอยู่ด้วยกัน
ที่จริงรถรถก็ขับเป็นแหละแต่อยากเดินด้วยกันมากกว่าจะอยู่ด้วยกันนานๆ
เหนื่อยเลยถ้าจับมือกันเดินนี่เหงื่อไหลติ้งๆเลยอ่ะ
เดินไปส่งสยามแล้วบอลค่อยไปเรียนของบอลต่อก็ได้บอลไม่เป็นไร
เดี๋ยวจันทร์ถึงศุกร์เดินไปส่งสยามก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเรียนวัดจันทร์ต่อก็ได้
จันทร์ถึงศุกร์ไปไหน
ก็ไปส่งพี่เมย์ก่อนไงแล้วก็
อังคารถึงเสาร์
ก็อังคารถึงเสาร์นั่นแหละขอโทษครับ
หมามันจะกัด
แล้วเตะหมาทิ้งเลย
มันบอกไป
แต่ยังไงเตะหมายังไง
หมาเดินเข้ามาเตะปึ๊บหมากระเด็นเข้ากำแพงแตก
ใครอะไรแตก
หมาแตก หมาแตก
อะไรหมาแตก
ก็หมาแตกไง อ่ะพี่เมย์ไปละ
เอา
เอาคนสนุกดีนะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอ้บอลมึงแตกกันเนี่ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี้ไม่แปลกแปลกอยู่แล้วพี่เมย์คนเดียวเท่านั้นแหละ บ๊ายบาย
ถ้าอยากมีคนเดินข้างๆอ่ะอย่าเรียกบอลได้เลยนะ
ถ้าอยากมีคนเดินข้างๆอ่ะเล่นกับบอลได้นะ
ไอ้เราท่อที่เจนี่น้องดิ
จะตาย
เตะมา
หมาแตกหมาแตก
และตอนนี้เราก็ส่งทิวไปเป็นคนที่สามนะครับผม เราไปดูกันว่า skill การจีบสาวของทิวอ่ะมันจะแน่สักแค่ไหนทิวทิวเดี๋ยวมึงเดินไปหาเมย์มึงบอกว่าช่วงนี้กูโคตรเบื่อเลยถ้ามันถามว่าเบื่ออะไรมึงบอกว่าเบื่อที่เป็นพี่น้องอ่ะ
เมย์วันเนี้ยช่วงเนี้ยกูโคตรเบื่อเลย
มึงเบื่อทุกวันค่ะไม่ใช่แค่ช่วงนี้
เฮ้ย ไม่เบื่อว่า เราเป็นพี่น้องมานานใช่ป่ะเบื่อเบื่อเป็นพี่น้องแล้ว
อยากเป็นคนติดหนี้
ใช่เป็นคนติดหนี้เนี่ยยืมเยอะเหลือเกิน
เนี่ยกูไม่ทันได้ฟังเลยมันพูดอะไรเนี่ย
ชอบกินชอบกินหอยปลาชอบกินหอยปะ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
ชอบดิ
น่ารักอ่ะ
หมายถึงกู
ใช่แล้วใช่แล้วใช่ เฮ้ยน้องเมย์น่ารักอยู่แล้วน้องเมย์น่ารักอยู่แล้วถึงจะหน้าสดถึงจะน่าตกใจนิดหน่อยแต่ก็น่ารักอยู่
เจ็ดปีเต็มๆที่มึงไม่เคยชมกู
เอ้าน่ารักตั้งแต่เด็กแล้วไงเห็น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 มาตั้งแต่อยู่แบบในถังน้ำอ่ะ
ถังน้ำ
เออถังน้ำอ่ะตัวจะเป็นวุ้นอ่ะ ไอเมย์
พันรอบ
มีอะไรจะบอกเลย
เออยังไปจับผมก็ผมกูพังหมด
รักนาจุ๊บจุ๊บรักนาจุ๊บจุ๊บรักนาจุ๊บจุ๊บรักน้องฮะน้องน่ารักเออ
รักน้อง
เออ เออแล้วน้องรักพี่เปล่า
โอ๊ยกูไม่รักมึงหรอกค่ะ
เฮ้ย แรงว่ะไม่รักกันก็บอกจะหลอกให้มีใจทำไม
มึงก็เอาเจ็ดร้อยให้กู
ไม่ต้องฟัง
เอาเจ็ดร้อยให้กูก่อน
ฮะ
เอาเจ็ดร้อยให้กูบ้างดิให้แต่ข้าวอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดถึงเรื่องอดีตแล้วมันเจ็บใจ
ให้แต่ข้าว
มาพูดเรื่องของเราตอนในตอนนี้กัน
ไอ้เรื่องข้าวมันคืออดีตเว้ยแต่ตอนนี้คือแบบน้องพี่ไงรักน้องอ่ะ ว่าในคลิปเรายืนใกล้กันอย่างนั้น
ไม่ค่ะกูยืนใกล้เจมพัดค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเจมพัดอีกแล้วอะไรอะไรอะไรก็เจมพัดอ่ะเออเออเจมพัดอีกแล้วเมื่อไหร่เธอจะมีสิทธิ์บ้างวะ มันน่าน้อยใจนะเว้ยแบบว่าอะไรก็เจมพัดเจมพัดอ่ะอะไรโอนอะไรเจ็ดร้อยเราเลิกคุยกันเถอะ
เรื่องนี้เราอาจจะไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
เห็นไหมในกล้องอ่ะไม่มีมึงเลยค่ะ
นี่เธอรักเรา
แต่สมัยก่อนช่วงที่ทิวชอบข้าวทิวให้ตังค์วันเกิดข้าวไปเจ็ดร้อยนะทุกวันนี้มันอยากได้คืนมาก
เฮ้ยฮาฮาคลิปเนี้ยคลิปเฮ้ยช่อง HeHaaTV นี่ช่องช่องเด็กกับว่าฮาฮานี่
บอกไปตั้งแต่ทำช่องมานี่กูชอบมึงมานานมากเลย
รู้ว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ รู้ชอบมึงนะเว้ยจริงๆ ไอเหนียงคังโคก
โอ้โหมันเป็น moment น่ารักเลยดิไอ้ แหม เหนียงคังคก
อะไรเลิกคิดมากดีกันก่อนเร็ว
เขาเรียกว่าเป็นโพอะไร
ปูไปนะมีงานเมื่อไหร่ทักมา ไม่ยอมมีใจเมื่อไหร่ทักมา เปิดใจอะแบบว่าเปิดใจแบบพี่ทิวคะหนูชอบพี่ค่ะ เฮ้ย
ยืมห้าร้อยหน่อย
เฮ้ยไปละอายเขา
มาฟังมันตลอดเรื่องเงิน
เปิดใจเมื่อไหร่ทักมา
และแล้วคราวนี้ก็เป็นคนสุดท้ายของเราที่เราจะส่งไป ก็คือไอซีนั่นเองซึ่งไอซีนี่ปิดไมค์ก่อนครับนี่ <laughs> ซึ่งไอซีนี่มีเรื่องราวโชคโชคโชนกับเรื่องสาวๆมานับไม่ถ้วน
จีบผู้หญิงไปตั้งเก้าคนในวันเดียวอ่ะ
คือติดหมดเลย
ไม่
แต่ว่าเจ้าคนนี้มันก็มีการพัฒนา
ดูอะไร
ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง
คือจับไม่ติด
ชี้ใหม่เพิ่งลงเหรอ
ใช่
ครอบครัว
เตรียมพร้อมตอนเก็บ
อันนี้ฝึกงานอยู่ที่ไหนนะ
โอ๊กแลนด์
แถวไหน
สายหนึ่งอะ
ไปทำงานวันไหนบ้างอะ
ทำไอ้นี่อังคารถึงเสาร์
เออถ้าไปวันไหนก็บอกนะอยากไปอยากเจอ
มึงมองกูค่ะ
อะไรไหม
มึงอยากเจอใช่ไหม
เอออยากเจอที่ทำงานไง
อย่าไปเลย
อยากเจอแบบลุคใหม่ๆอะไรเงี้ย
ไม่ไม่รู้กูก็มามาอย่างนี้แล้วกูก็ใส่ผ้ากันเปื้อนแค่นั้นเอง
เอ้ยแต่ให้ให้คะแนนอะความอยากเจอหนึ่งถึงสิบอะกูให้สิบเอ็ดเลยนะเว้ย
เพราะว่า
อยากเจอเกิน
อาจจะไม่ได้เจอกูแน่นอน
ทำไมอะ
มึงคิดไม่ถึงใช่ไหมมึงคิดไม่ถึงใช่ไหม
เออคิดไม่ถึง
แต่กูคิดถึงไง
ใจไหมเนี่ยมีใจไหมเนี่ยเราอะ
อย่าไปเลยไม่ได้กินหรอก
ทำไม
ไม่มีตังค์หรอกมึง ร้านกูไม่รับเอาวันตินซองนะ
พอไอไอเลยไอ I love you เลย
แต่ร้านกูไม่รับโอวัลตินซองนะกูไม่ชงให้นะ
ฮะรู้ป่ะช่วงเนี้ยที่กูไม่สบายกูตั้งใจไม่สบายนะเว้ย
เพราะว่า
เพื่อให้มึงมาดูแลนะเว้ย
กูนึกว่ามึงตั้งใจจะโดดงานไง
ให้ให้เมย์ขยับเข้ามาใกล้ๆเว้ยให้เมย์ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ถามว่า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  รู้สึกไปไหมกินตัวเรา กินตัวเรา
แล้วมึงลงมาทำไมอ่ะ
ได้ได้ได้ใช่คิดถึงคิดทอดเด้
จบเพลงก่อนจบเพลง
คิดทอดแล้ว คิดคิด
เหนื่อยอ่ะกูเหนื่อยแทนอ่ะ
เออถ้าไม่มีคนส่งอ่ะเรียกกูได้นะแต่ไปเอาสายชาร์จมาให้
ไม่ฟังว่าซ้ำเลยอ่ะ
นี่แหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไม่ได้แล้วกูป้อนข้อมูลอะไรไปก็รีบรัน
ใช่
เป็นไงเมย์เพื่อนกูจีบมึงเก่งปะ
สุดๆเลยอ่ะ
เนี่ยมานี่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 ครับครับ มานี่ มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
แล้วก่อนนี่เพื่อนกูลงมาจีบเนี่ยรู้สึกว่าคนไหนเนี่ยเข้าตายที่สุด
เฮ้ย
เออ
เนี่ยเปิดมาหอมคนไหนที่มึงอยู่เนี้ย
ทำไมอะอะไรอะ
จับตามอง
คือกูชอบสุดเลยกูชอบสุดเลยกูชอบน้องบอล
น้องกู
น้องน้องบอลทำอย่างเงี้ยใส่กู
ไม่เห็นครับ
ไอ้ที่มึงต้องเห็นที่มันทำเอาหน้ากูอย่างเงี้ยแค่กับพี่เมย์คนเดียวนั่นแหละ
และถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะถ้าอยากให้แกล้งใครอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาแล้วมึงไม่จีบกูบ้างเหรอมึงไม่จีบกูบ้างเหรอ
จีบทำไม
ก็นี่
จีบทำไมชอบอยู่แล้วอ่ะ
มึงชอบกูไหมใช่กูไม่ได้อยู่กับนนแมนอ่ะ
มึงอย่าแซวอย่างนี้